มันปังไม่ไหว เมื่อทหารใส่ชุดเครื่องแบบจัดเต็มก่อนออกสเต็ปแดนซ์แบบท่าชัดลายใหญ่ใจกลางสยาม ถูกอกถูกใจวัยรุ่นและคนที่อยู่แถวนั้น แห่ถ่ายรูปถ่ายคลิปส่งเสียงเชียร์กันเพียบ เรื่องราวจะเป็นยังไงไปติดตามกันค่ะ แน่นอนว่างานนี้ทำเอาหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะ หรือว่าคนเหล่านี้จะเป็นทหารปลอมแล้วใส่ชุดคอสเพลย์มาเต้นหรือเปล่า แต่บอกเลยว่าพวกเขาคือทหารจริงค่ะ มีชื่อวงว่า Smile Army อยู่ในสังกัดกองพันปฏิบัติการจิตวิทยา หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ ค่ายสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ที่จังหวัดลพบุรี โดยหัวหน้าทีมนั้นนะคะ ก่อนที่จะมาเป็นทหารเคยเป็นครูสอนเต้นมาก่อน ส่วนสมาชิกในทีมก็พอจะมีพื้นฐานการเต้นมาแล้วอยู่บ้าง โดยที่ผ่านมาวง Smile Army ก็จะมีการออกแสดงทั่วประเทศ และก็ซักซ้อมทั้งร้องทั้งเต้นอยู่ตลอดอยู่แล้วนั่นเองค่ะ ส่วนเพลงที่วง Smile Army นำไปเต้นกลางสยามนะคะ ก็ใช้เวลาซักซ้อมเพียง 1 วันเท่านั้น และนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ทางวงได้เต้นแนว K-POP เพราะปกติทางวงจะถนัดแนวลูกทุ่งมากกว่า แต่เมื่อรู้ว่าจะต้องไปแสดงที่สยามเนี่ยจึงได้ลองเปลี่ยนแนวเพื่อมัดใจวัยรุ่น ซึ่งชุดที่ใส่เต้นกลางสยามในวันนั้นนะคะ มีน้ำหนักถึง 6 กิโลกรัมเลยทีเดียว แต่นี่ก็ไม่ใช่อุปสรรคในการเต้นเลยแม้แต่น้อย และนอกจากการเต้นแล้วนะคะ ก็ยังมีการโชว์ร้องเพลง เล่นดนตรีแบบครบวงอีกด้วย
มีความสง่าจะลงน้ำจะเดินดินจะขึ้นเขาท่องนภาศัตรูใดแม้นก้ำกลายไม่เคยกลัวถึงจะสิ้นด้วยชีวาเราพร้อมจะสู้พร้อมจะอดทนเข้มแข็งปกป้องและดูแลปวงประชาจนตะวันนับแสงไร้ซึ่งเรี่ยวแรงจนหมดเงาของจันทร์
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ